สวัสดีค่ะ เห็ดผึ้งที่เก็บมาตั้งแต่เดือน น่าจะเดือนสิงหา สิงหากันยานู่นแหละค่ะ เป็นเห็ดผึ้งหวานดอกเล็กๆ ดอกสีเหลืองๆ พอต้มแล้วสีจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ส่วนที่ติดอยู่ดอกเห็ดน่าจะเป็นใบไม้ <laughs> ล้างไม่หลุด เป็นเศษใบโอ๊ก ใบโอ๊กแห้งๆค่ะ ความหวานยังมีอยู่ แต่ว่ากลิ่นจะไม่ไม่เหมือนต้มครั้งแรก เห็ดไม่ว่าจะเป็นเห็ดถั่ว เห็ดผึ้ง ต้มแล้วเอาแช่ในช่องแช่แข็งไว้ กลิ่นมันเปลี่ยน มันอาจจะเป็นเพราะว่าการเก็บเราไม่ได้เก็บแบบ นี่เศษใบไม้นะเนี่ยค่ะ นี่ เศษใบไม้ <laughs> เศษใบไม้ไม่เป็นไร ดูสิ อันนี้ นี่ก็น่าจะเป็นเศษใบไม้อีก ตอนล้างว่าล้างดีแล้วนะ เศษใบไม้ออกไป ดูสิตะเกียบยังเกือบเท่าขาเห็ดแล้วเพราะว่าเป็นเห็ดดอกเล็กๆ เนี่ยค่ะ เอาออกมาครั้งแรกนึกว่าเป็นเห็ด ฮันนี่มัชรูมนะคะ แต่พอดูๆไปใต้ดอกมันจะเป็นสี เป็น เป็นฟองน้ำ ก็เลยบอก อ้าว นี่เห็ดผึ้งเนี่ย ขาเห็ดนี่ไม่ใช่สกปรกนะ มันล้างไม่ออก มัน มันเป็นธรรมชาติของขาเห็ดอยู่แล้ว ไม่สกปรกค่ะ ไม่ใช่เศษดินด้วย ดูสิ น่าเสียดาย ส่วนนี้ดอกนี้ค่อนข้างแก่ เห็ดดอกสวยๆ พอต้มมันก็จะเป็นสีแบบนี้แหละค่ะ นี่ น่ากินมาก ใครที่ชอบกินแกงเห็ดนะ เอาให้เขา เขาคงดีใจอ่ะ ไม่มีขายในตลาดนะคะ นี่ น้ำยังหวานอยู่เลย ขี้เกียจไปตลาด ถ้าไปตลาดร้านเวียดนามเขาจะมีผักกระแยงขาย แต่เมืองนี้ หาใบแมงลักยากมากค่ะ ทำไมเขาไม่นิยมหรือยังไง จะไม่มีใบแมงลักขาย แต่ผักกระแยงอ่ะมีขายทั้งปีที่ร้านเวียดนามนี่รู้สึกจะเป็นเศษใบไม้อยู่ตรงนี้ นี่ดูดอกนี้ดูขาดอกนี้สิ เอาจิ้มน้ำปลายังอร่อยเลย เมื่อกี้ต้มแล้วเอาไปจิ้มน้ำปลาอร่อยดี มันจะกรึบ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  ส่วนขานี่ก็กรึบกรึบ อร่อย นี่ ดอกนี้ ดอกนี้ก็ยังไม่แก่ นี่ สีอาจจะดูไม่น่ากิน สีเวลาไปแกงเห็ดมันก็เป็นสีแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเห็ดมันโดนความร้อน ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่แวะมาชม ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ